เนื้อแน่นตับเลย
เฮ้ยไอ้นี่อยู่เป็น
โรงพรพันไม่มีอย่างนี้
ไม่
อย่างน้อยผัวสาม ใช้งานแต่ละคน
ไปไหนอ่ะผมช่วยผมช่วยอ่ะ
ว้า
โอ๊ย แหม กูละเกลียดหมอจังเลยเนี่ย
โทษค่ะ
หมอ กระเป๋าแพทย์ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะรีบค่ะ
ถึงถึงเซเว่นเลยไง
ค่ะ
เออมีงูด้วยเนาะ อะไรอะอะไรอะ ใจเย็นหมอใจเย็น
หงุดหงิดไข่นะ เอามีดให้หน่อยค่ะมีดให้หน่อยค่ะ
มีมีมี
มีมีดมีมีมี
เออมีมีมีอ่ะโอ้โทษครับโทษครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่ะอ่ะหมอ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 
ดีใจด้วยค่ะเด็กเป็นผู้หญิงนะคะ
เอา หลานท่านผู้ชาย
อ้าวผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย
ที่กูตัดเมื่อกี้นี่ไม่ใช่สายสะดือเหรอ
อ้าว
อ้าวหายตัดไอ้นั่นเด็กไปแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ทำไมครับ
โตไปเดี๋ยวแบ่งจากหมอไปค่ะ
แสดงว่าหมอมีมีเยอะ หมอหมอหมอ หมอเด็กไม่ใช่ปลาไม่กอดเก็บด้วยให้หมอ ไอ้นั่นปีน
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปช่องลมกูซื้อมาฝากใหม่ อะไรนะช่องช่องจอ
ช่องทองช่องลมแพรพ่อนะพี่ โอ้โห
อ่าอ่าอ่าฝากด้วยค่ะ อ่า
โถหลานกูมันประกอบหัว
ดีใจด้วยนะคะเด็กเป็นผู้ชายนะคะ
เหนื่อยใจจริง ไว้ไว้ดีๆไว้ดีๆไว้ดีๆ
โอเคนะคะ ไว้ตรงแม่
อืมว้า
เนื้อแน่นครับ เอ้ยอยากเป็นเด็กที่หมายเลยกู
แล้วทำอะไรต่อครับหมอ
เดี๋ยวต้องไปเออเออ ทำหมันเลยไหมคะ ฉีดยาค่ะ อยากเปลี่ยนเข็มชิบหายเลย แล้วแต่นะ เราเดี๋ยวต้องต้องขอตัวก่อนนะฮะ
ขอตัวทำไมอ่ะไม่เอาหัวไปด้วยเหรอ
เอาไปทั้งตัวทั้งหัวค่ะต้องรีบไปไปตรงนี้ข้างหลังเนี่ย
ไปไปทำไมข้างหลัง
มวยน็อก
อ๋อ ต้องไปดูแลมวยต่อ
ค่ะเดี๋ยวต้องต้องไปดูแลมวยต่อ
ค่ะ เดินดีๆนะ
ค่ะ เนื้อแน่นตึ๊บ
หมอหมอหมอ ไม่มีอะไรเอางูไปด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังลื่น
โอ้ยเดี๋ยวจะคิวขึ้นค่ะ จะคิวขึ้น
พี่พันธุ์